ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนพี่น้องครับผม จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ยามเบ็ดครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้อง ใส่แบบวัง กระเว้นครับพี่น้องครับผม มาเริ่มยามกันเลยครับ ครับ เหยื่อยั่งอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อยั่งครับเหยื่อยั่ง ตอนนี้ก็เหยื่อยั่งครับพี่น้องครับ ใส่หม่องหน้าเขาเคียวครับพี่น้องครับผม หน้าเขาเคียว พาพี่น้องยามเลยครับพี่น้องครับ แบตโทรศัพท์ก็สิเบิด มื้อนี้ครับ บ่ค่อยกินปานใดแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าก็ พาพี่น้องยามเบิ่งครับพี่น้อง เห็นไหม ครับ ไปเรื่อยพี่น้อง สิมาบ่มานพี่น้องครับมาเบิ่งกัน ใส่เบ็ด เหยื่อจิ้งหรีดครับ เหยื่อจิ้งหรีดทำงานไหมวันนี้ โอ้เหยื่อยั่งอยู่มัน ได้เหยื่อยั่งแล้วพี่น้องครับ ยามไปเรื่อยพี่น้องยามมาหลายหลังกัน ใส่ตรงขามเลยครับใส่ขวา หลังนี้ เหยื่อหมดครับผมขออนุญาตเสียบเหยื่อพี่น้อง อึ๊บ นะครับเสียบเหยื่อเรียบร้อย พี่น้องครับ หลังนี้ถือพี่น้อง ถือถือแล้วถือแล้วถือแล้วอุ๊บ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 โอ้โดดแห้ง หลุดป่ะครับ เป็นปลาช่อนครับ พี่น้องมึงปลาคอนี่คอถือเบ็ดครับ อุ๊บเอ้ยเออสวยครับสวย นี่ได้แล้วหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม พี่น้องครับ แต้มสวยครับขออนุญาตปลดนะพี่น้องครับผม ปลดก่อนครับพี่น้องครับปลดปลด ครับปลดแล้วก็ไปต่อครับพี่น้อง นะครับมันจะถือปลดถือ ปลา ครับ หลังนี้เงี้ยยังครับ หลังนี้เงี้ยหมดครับ โอ้เสียบเบ็ดไปเรื่อยครับนี่ครับ เงี้ยหมด ครับ ใต้กล่องมือเดียวครับพี่น้องยางโทรศัพท์ตกน้ำขออนุญาตเสียบเงี้ยครับพี่น้องไปหนึ่ง เสียงธรรมชาติพี่น้องครับเสียงเขียดจ้าย่ำขึ้น <laughs> นั่นพี่น้อง เสียงปลาโดดอยู่ข้างแท้ ชุ่มไปพี่น้อง เงี้ยยั่งพี่น้อง น้ำลดลงกระทั่งหัน เงี้ยร้อยครับ เสียบไหมครับ เอามาลุ้นกันไปพี่น้องนี่ใส่ใส่ใส่ขวดเลย ยามไปพี่น้องครับยามไป ครับพี่น้องครับ แล้วนี่ที่พี่น้องครับผมนี่ครับ ปลาช่อนใส่สวยๆพี่น้องครับผมนี่ ครับ ปลดขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งครับ เป็นไงครับ อืม ก็ตั้งกล้องบ่ได้มากครับนี่ครับ กัดกัด ปุ๊บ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 เออ แต้มที่สองครับ แต้มที่สองมาแล้ว จิ้งหรีดทำงานนะครับ ขออนุญาตปลดนะพี่น้องครับผม ปลดปลดครับปลด ครับ ตอนนี้สองแต้มแล้วเสียงปลากะหาวดีอยู่พี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนไง ครับ ปลาก็อยู่บ่ค่อยกินเบ็ดครับตัว ตอนนี้เดือนมาท่านขึ้นอยู่ ใส่ไปนำมันสิละพี่น้องครับผมข้างนี้เป็นเขาน้ำท่วม ทางนี้เขา กำลังถอก งามๆพี่น้อง ดูไปเรื่อยพี่น้องครับผม โอ้ยางมาไกลแล้วพี่น้อง บางหลัง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บางหลังก็บ่ได้เบิ่งแล้วพี่น้อง ครับ บ่ค่อยสะดวกถือ ของชีวิตอู้ย เนี่ยไต่ขึ้นถึงกอเขาแต่ยากิเลสกันจังซี่ล่ะพี่น้อง โดดถึงกอเขาก็มี จังซี่ก็เงี้ยหมดเงี้ยหมดดีครับพี่น้อง หลุดเร็วเสียบเงี้ยครับ ครับพี่น้องหลังนี้ถือครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับ ถือเลยครับ พอบดบ่ใหญ่ไปไหนพี่น้อง พองามพอปนนะพี่น้องถือมินมินพี่น้องย่านดูดพี่น้อง ถือมินครับย่านดูดอยู่นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮ่า เป็นไง นะครับพี่น้องขออนุญาตปลดนะพี่น้องครับเดี๋ยวหลุดก่อน อ้ายปลดแล้วครับ ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย้ำเดี๋ยวเดียวครับ นี่ครับยังยังครับ ได้สามแต้มแล้วครับ ประกอบตัวใส่งาม ตัวใหญ่บันไดแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบ็ดหักครับ ไม่พี่ เสียดายครับเบ็ดหัก หมูน้องครับผมไปของที่ใส่บุนี่ นี่พี่น้อง เปีย หลุดไปเลยหลุดไปทางเข้าเบ็ดเลย ของไซบูหลังนี้เอา ไปกินหลังไหมอ่ะ ไปเลยพี่น้องหลังนั้น ไปเลยครับโอ้ ติดพี่น้องติดติดหลุดพี่น้องติดติดปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หลุดแล้ว สวยป่ะครับ อึ๊บ ขึ้นมา ก็ถือหลังหนึ่งก็ถือหลังหนึ่งละใส่จอกันไว้ สวยๆครับใส่สวยๆเบิกตัวปลาพี่น้องนี่ครับปลาช่อน เหยื่อจิ้งหรีดทำงานปลดครับพี่น้องขออนุญาตปลด เบ็ดไก่สิหมดแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดโบราณครับใส่เบ็ดสี่สิบหลัง พื้นที่ใส่โบราณครับ วันนี้เยี่ยมหมดครับ เยี่ยมหมด เสียบเงี้ยก้อนได้พี่น้องเด้ออ้าว ลุ้นกันไปแล้วพี่น้องลุ้นกันไป ใกล้จะหมดแล้ว เบ็ดใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกบ่หลายหลัง ลุ้นซ้ายขวา เงี้ยยังครับ ซ้ายขวาเงี้ยยังเงี้ยเขินน้ำเอาเงี้ยลงกัน รู้สึกว่าเหลืออีกหลังเดียวนี่แหละคือ แม่นบ่ ใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดครับวันนี้ เงี้ยยังครับ เงี้ยยัง ไปต่อครับ ยามไก่เมดพี่น้องอีกสองหลังครับ ครับเงี้ยยังครับนี่ หลังนั้นก็เงี้ยยัง ไปหมดแล้วพี่น้องครับใกล้จะหมดแล้ว หมดแล้วพี่น้องครับผม เบ็ดสี่สิบหลัง เบ็ดปลาอยู่สี่แต้มครับ แต่ตัวทอพ่อปนแล้วพี่น้องครับผมเอาวันนี้พาพี่น้องยามเที่ยวเดียวก่อน ครับผม สำหรับการถ่ายคลิปวันนี้ก็ ไว้สำหรับพี่น้องครับพอกันไหมครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ